เออขอให้ในคืนภาษีโดยเร็วอย่าให้ถูกรัฐบาลโกงนะเว้ยเฮ้ย
แต่ท่านนี่ดังมากนะเว้ย
เฮ้ย
เออ
แล้วมึงไปขุดมาจากไหนวะ
สำนักชีปากขาวเท้ามหากวน
รถเต็มถนนต้องขับวกวนกว่าจะถึงบ้านมึงซาบซึ้งซาบซึ้งกว่าจะถึงบ้านมึงก็ยังไม่ถึงบ้านกู
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงวะ
ชาติหน้าชาติหน้าแล้วกูว่าชาติหน้าต้องถึงแน่นอน
โอ้ยมึงช่างไปหามานะ
โอ้ยโคตรศรัทธาเลยชีปากขาวเท้ามหากวนเนี่ย
ขอให้โชคดีมีชัยขับไปอย่าวกวนถ้ามีถนนให้วิ่งนะคะ อะกึกกึย
โอ้โหกูโคตรสบายใจมากๆเลยรู้สึกปลอดภัยยังบอกไม่ถูก <laughs> ขอบคุณที่ชีปากขาวท้ามหากวนมากนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณขอให้ตังถึงพ่อมาทุกที่ละลูกขอให้โชคดีสำลีแปะหัวนะลูกเนะ Goodbye goodbye my love โยโยโย
โชคดี
ไม่ทันขาดคำเท้ามหากวน
เหลือแต่หลอ